โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะทุกคนวันนี้ม้าม่วงก็จะพาเพื่อนมาเล่นเกมมาจองเว ภาคหนึ่งนะทุกคนเส้นทางมาจองนะทุกคนก็ ก่อนหน้านี้เราก็เล่นเกม Double Fortune คู่รัก PG ไปนะทุกคน ก็จะมาต่อที่มาจองเลยแล้วกันนะวันนี้นะ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มสองทุ่มนะทุกคนทุ่มกว่าเกือบสองทุ่มอ่ะ ก็มาจัดมาจองต่อ ลุยไปเลย มาสำหรับมาจองก็งบ สองพัน นะทุกคน กด bet ห้าสิบ auto ไปเทอร์โบไปเลยนะทุกคนนะ ก่อนหน้านี้ใครที่ยังไม่ได้ไปดูเกมคู่รัก PG เนี่ยก็ไปดูกันได้นะทุกคนเป็นเกมที่แบบว่าเข้า free game ง่ายๆเข้า free game รัวๆเลย เอาเรื่องจัดๆนะทุกคน ยังไม่เคยดูก็ต้องไปลองดูกันแล้วแหละจังหวะเนี้ย ยังไม่เคยเล่นก็ต้องไปลองกันบ้างนะ ก็วันนี้ม้าม่วงก็เล่นอยู่ที่ megagame หกห้าเช่นเคยนะทุกคน สำหรับใครนะที่สนใจอยากจะมา เล่นที่เดียวกันหรือว่าใครอยากรู้ว่าม้าม่วงเล่นอยู่ที่ไหนนะก็ กดไปที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะทุกคน แต่ว่า จริงๆก็แค่เข้ามาดูม้าม่วงรับชมเพื่อความบันเทิงก็พอแล้วนะทุกคน อะไรแบบนี้นี่คือสล็อตนี่ ถ้าไม่พร้อมก็อย่าไปเล่นนะทุกคนเดี๋ยวมันจะ มีปัญหาตามมาที่หลังนะ หรือถ้าจะเล่นก็เล่นเพื่อแบบพอสนุกพอเพื่อได้ลุ้นนิดๆหน่อยๆนะอย่าไปทำให้มันเดือดร้อนใครหรือเดือดเดือดร้อนตัวเองเป็นดีที่สุดนะทุกคน มาจองยังไง ตอนนี้ก็ยังไม่ไปไหนเลยนะ เหมือนย่ำอยู่กับที่ หายไปแล้วสามสิบกว่าหมุน คือใครเนี่ยที่แบบอยากจะเล่นสล็อตหรืออยากจะลองเล่นเนี่ยก็ เล่นแบบมีสตินะทุกคนคือ คือมันก็ คือการลงทุนนะทุกคนมันก็มีได้มีเสียนะ ถ้าจะให้ดีที่สุดคือเราต้องแบบยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะแล้วก็ คือถ้าจะเล่นนะก็เล่นแบบให้มันรู้ limit ตัวเองนะทุกคนอย่าเล่นแบบไม่ลืมหูลืมตา แบบนั้นไม่ได้นะทุกคนม้าม่วงไม่แนะนำเลยนะ คือถ้าอยากเห็นเกมอะไรเนี่ยก็มาคอมเมนต์ขอให้ม้าม่วงเล่นให้ดูก็ได้นะทุกคนเล่นเดี๋ยวม้าม่วงเล่นให้ดู ไม่ต้องไปเล่นเองนะทุกคน โอ้ย มาจองพูดแบบเพลินๆนะ ก็ หายไปพันแล้ว ตอนนี้ เออ คือคนพูดสิ่งดีๆ ทำดีๆเนี่ย ไม่ได้เลย ดูดเลย เผลอเป็นดูด เผลอเป็นดูดนะ โอ้โห เฮ้ย ฟรีเกม มาไหม ไม่มา อืม มาม่วงอยากให้ทุกเกมแบบเป็นเหมือนเกมคู่รักมากเลยนะทุกคน แบบแป๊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 บเข้าแป๊บแป๊บเข้า <laughs> มันจะดีนะ ถ้าทุกเกมของ PG นี่คือแบบว่าเล่นแบบเข้าฟรีเกมง่ายๆ ดีมากเลย แล้วค่อยไปลุ้นอีกทีหนึ่งว่าฟรีเกมจะให้ไม่ให้ คืออย่างน้อยๆเนี่ย ห้าสิบหมุนอะขอสักหนึ่งการันตีฟรีเกมอย่างเงี้ย เป็นไปได้ไหม อยากจะได้จริงๆ อะไรแบบนี้น่าจะดีมากนะ คือเพราะบางทีเข้าไปฟรีเกมมันก็ไม่จ่ายไงทุกคน เลยอยากให้มันมีระบบนี้ขึ้นมานะ ทุกๆห้าสิบหมุนการันตีเข้าหนึ่งฟรีเกม ดีไหมทุกคน โอ้ย แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เข้าฟรีเกมอย่างที่เราคิดไว้เนี่ยทุกคน อันนี้มันเริ่มนานไปจริงๆนะเนี่ย จะร้อยหมุนแล้วนะทุกคน เต็มที่มาสอง scatter เนี่ย ตัวที่สามไม่ยอมมาสักทีนะ ขอเลยนะ ถ้าสมมติจะเข้านี่เข้ามาเลยนะทุกคน ไม่ต้องลุ้นนะ มาเออ มาทีเดียวสามตัวแบบนี้เลยไง แจ๋ว ไป มาทุกคนมาจองเวฟรีเกมรอบแรกของเรานะ ดูดิ มันจะยังไง เก้าหมุน โอ้ย ไหลๆหน่อยเพื่อนเอ้ย ยากนะนี่ กว่าจะเข้าฟรีเกมได้นี่ ให้มันได้หน่อยเถอะว่า เอาหน่อยว่า สวย มาอีกได้ไหม โอ้โห ไม่ไหลวะ โอ้ ไม่ไหลก็แย่ดิทุกคน เหลือสี่หมุนละ เฮ้ย ไหลหน่อย มันยากนะเนี่ย รู้ไหมเนี่ย กว่าจะเข้าฟรีเกม สามหมุน โอ้โห สองหมุนสุดท้ายว่ะเพื่อน เออ โอ้โห แล้วก็ไม่ไหลว่ะ แต่ไม่เป็นไรได้ big win ก็โอเคอยู่ทุกคน นึกว่าจะไม่มีเลยนะ big win ในฟรีเกมเนี่ย น่ากลัวมากเลยมาจองเววันนี้ โอ้โห หมุนสุดท้าย ว้าวไปดิ โอ้ย ง่วงเลยนะทุกคนเจอฟรีเกมแบบนี้เข้าไปเพิ่ม bet ไปเลย แม่ง หนักจริง จะมาก็มาไม่สุดนะทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันตรงเบ็ดร้อยแล้วกันนะงั้นนะ ให้มันมาสุดตอนเบ็ดร้อยก็ได้ ไม่ได้ขัดข้องอะไรอยู่แล้ว ขอแค่มานะ มาหน่อยเพื่อน นี่ มาจองหนึ่งนี้ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่า เดี๋ยวหน้ามะม่วงบางตัง มาจองหนึ่งนี้ก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะทุกคน คือ มันยังจะทำกับเราแบบนี้อีกเหรอ แต่ก่อนนี้คือโหดมากนะ ช่วงนี้ม้าม่วงเล่นบ่อยๆนี่คือโอ้โหอ่ะเป็นแตกเอาแล้วเข้าฟรีเกมไง เอาดิ เออ อย่าให้บ่นนะเว้ย บ่นปุ๊บคือเข้าฟรีเกมปั๊บ มา รู้เรื่องแน่รอบนี้แหละ เบ็ดร้อยด้วยนะ ถ้าจะมาแบบกระจอกกระจอกมาแบบเบาๆเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะเพื่อน อันนี้เบ็ดร้อยเพื่อน ดีๆนะ สิบหมุน เอ้ย มา สวยไหลต่อแน่นอนช็อตนี้ ไป อย่าหยุด โอ้โห ยังไม่เห็นมันจ่ายถึงคูณสิบสักทีเนี่ย เห็นเต็มที่ถึงคูณหกนะทุกคน เหลี่ยมเตอะจัด มา อุ้ย ไม่ต้องถึงคูณสิบก็ได้นะทุกคน ช็อตอย่างเมื่อกี้นี้นะ โอ้โห ลองคิดสภาพดูดิทุกคน ถ้ามันถึงคูณสิบอะ จาก หกพันเจ็ดร้อย อะ มันจะกลายเป็นเท่าไหร่ โอ้โห อาจจะมีบ้านแตกสลายขาดได้นะทุกคนเมื่อกี้เนี่ย โอ้ โหดเหมือนเดิมนี่ว่า มาจอง สามหมุนสุดท้ายทุกคน ยังไงก็ได้ อะไรก็ดีตอนนี้ แต่เปิดนี้เลิกแน่นอนทุกคน โอเค ก็จบที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะทุกคนนะ ได้มา แปดพัน เมื่อกี้นี้ จบที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ละทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคน ส่วนเพื่อนคนไหนอยากให้มะม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คง พอแค่นี้ละ เพื่อนๆก็ เจอกันครับผม บ๊ายบาย